ยังมีควันใช่ไหมครับเขาคิดว่าทำไงถึงไม่มีควันเขาก็พัฒนาต่อเป็นตะเกียงลานครับ อันนี้เรียกว่าตะเกียงลาน ตะเกียงลานเพราะว่าข้างในมันมีลาน อันนี้ไว้ที่หมุนลาน
อ๋อ
ตรงนี้เป็นลาน ผมจะหมุนให้ดูสักสามรอบ ระยะ ลานตะเกียงลานเนี่ยที่แพงอ่ะ แพงด้วยว่าเวลาหมุนแล้วมันเงียบ อย่างที่สองคือลมมันแรง จึงเรียกว่าตะเกียงลานครับมันจะหมุน
โอ
เหมือนนาฬิกา
มันจะดูดลมเข้าไป
้
เขย่า
ออกมาตรงนี้ แล้วมันจะเข้ามาตามช่องนี้ ช่องข้างๆนะครับ มันจะหมุนมาช่องข้างๆ แล้วมันจะทำเป็นม่านควัน แล้วทำให้ตะเกียงเนี่ยไม่มีควัน
นี่ก็ไม่เห็นเลย
อ่ะ ไม่เห็นนะครับอ่ะโทษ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 ครับนี่ครับ เห็นไหมมันจะหมุนอยู่ข้างใน
เหมือนว่าคำว่าลานนี่พอเราใช้ไปสักพักมันก็จะกลับไปจุดเดิมเหมือนนาฬิกา
เหมือนนาฬิกาครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ต้องมา ไขอีก
ตะเกียงลานนี่มีอยู่สองประเภท อันนี้ตะเกียงลานที่ถูกที่สุดครับ ไม่ใช่ตะเกียงลานที่ผมที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ตะเกียงลานถูกมากนี่สองพันกว่าบาท ตะเกียงลานนี่เรียกตะเกียงลานยาว ไขแล้วเนี่ย ข้อแพที่มันแพงคือมันต้องเงียบแล้วก็ลมแรง
เนี่ย
เขา เขาจะอยู่ที่ที่บางปะอินเยอะ เขาถวายพระที่บางปะอิน เวลา สมัยนี้เราถวายตะเทียนใช่ไหมฮะ สมัยก่อนเขาถวายตะเกียงลาน เป็นชุดเลยตะเกียงลาน ทีนี้เวลาพระนอนเนี่ย ดับไฟแล้วลานมันดัง นอนไม่ได้ก็ต้องออกมาข้างนอก
อ่า
เขาก็คิดอีกขั้นหนึ่งคือสามารถหยุดวาล์วได้หยุดลานได้ ก็จะแพงขึ้นไปอีกที่ผมว่าไอ้เนี่ย stop วาล์วมันจะแพงพอถึงเวลาอีกวันหนึ่งก็ดึงมันก็ทำงานต่อ นะครับ อันนี้ตะเกียงลานพอจุดแล้วนะครับในหมุนนะนี่ผมจุดให้ดูว่า นะครับ นี่ก็เป็นตะเกียงตะเกียง ไส้แบนเหมือนกัน ก็จะมีควัน นะครับ พอเราใส่ไปปุ๊บควันมันก็จะน้อยลงนิดนึงแต่ไม่เยอะ เพราะว่า เพราะว่าตัวตัวลมมันยังไม่ไม่ ไม่ยังมีที่ออก แต่เราไปใส่นกปากนกแก้วเข้าไป ความแตกต่างก็จะเห็นชัด เห็นไหมครับว่าควันมันจะน้อยลง ในตะเกียงลานควันก็จะน้อยลง ชุดของมันก็จะมีนี่ครอบอีกที
โอ้
นี่ครับ ตัวข้างบนเนี่ยกับตัวข้างล่างเนี่ยราคาเท่ากันนะครับ มูลค่าของมัน <laughs> ตัวตัวตัวโดยทั่วไปเนี่ยแค่นี้เขาพอละ
นี่คือ
แต่ผม
import ทั้งหมด นำเข้า
ใช่ครับ
รัตนมาลา
ใช่ครับ
เหมือนเดิมไหม
น้ำ น้ำมันก๊าซครับในใช้น้ำมันก๊าซใช้น้ำมันก๊าซแต่ของของพวกนี้จากเยอรมันทั้งนั้นครับ
อ๋อ ตัวนี้ต้อง
ครับผม นะครับ แต่แต่ว่าโป๊ะนี้โป๊ะไทยครับ คนไทยทำได้
นี่คืออายุเท่าไหร่ได้ครับ
เอ่อผมว่าตะเกียงลานที่เข้ามาสมัยรัชกาลที่ห้าครับ
รัชกาล
แต่ว่าดวงนี้เท่าไหร่ผมผมไม่ไม่รู้ไม่ไม่ทราบ
ประมาณห้าหก
ก็เป็นร้อยปี
ไม่น่าถึงครับไม่น่าน่าจะถึงร้อยปีก็ได้ครับอ่ะใช่ไหมครับ นี่ต่อไปเนี่ยมันเป็นตะเกียงลานแบบนี้ละ เขาอยากให้มันไส้ให้มันเยอะขึ้น พอเยอะขึ้นมันก็จะยาวขึ้นมันใช่ไหมเขาก็ไม่ไหวมันยาวเกินเขาก็เลยโค้งให้มาหากัน
อ๋อ พวง
อ่าโค้งให้หากันนะครับมันก็จะเป็นตะเกียงแบบนี้ เป็นตะเกียงอีกประเภทหนึ่ง
เพิ่มความซับซ้อน
ใช่ครับพื้นคือหลักการคือเพิ่มพื้นที่ให้มันเผาไหม้มากขึ้น
เวลาจุดต้องหมุนให้รอบด้านเลยใช่ไหมคะ
ให้มันติดให้ทั่วครับ
อ๋อ
เอ่อถ้าถ้าเกิดดวงสวยๆเนี่ยเวลาจุดแล้วเนี่ยไฟมันจะสวยกลมสวยเลยครับแต่ว่าของผมนี่ยังไม่ไม่สวยเท่าไหร่ ครับผม้
โอ
ดูมันขี้เหร่ขี้เหร่นะครับเนาะ ถ้านี้ใส่ไปแล้วจะเห็นความแตกต่างครับ เห็นไหมครับ
นี่สวย
อ่า มันจะกลม เขาเรียก ไส้วงพระอาทิตย์ ถ้ามันนิ่งมันกลมเลยเนี่ยสวยๆมันจะกลมหวองเลยกลมเป็นแหวนเลยครับอันนี้มันยังไม่ไม่สวยไม่กลม นี่ครับอันนี้ก็จะสว่างขึ้นพื้นที่เผาไหม้มากขึ้นกลมเลย ต่อมาครับ มาถึงแล้วคนก็เริ่มพิจารณาว่าเฮ้ยมันน่าจะใช้ไอน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องในการจุดมีไส้แสงตะเกียงทุกทั้งหมดที่มาเนี่ยครับมันจะเป็นตะเกียงที่มีไส้เดียวเท่านั้นที่เห็นนะแต่พอถึงตะเกียงดวงนี้เรียกตะเกียงอลาดินนะครับตะเกียงอลาดินของสหรัฐจะมีสองไส้ครับ มีไส้ล่างไส้น้ำมันเหมือนกับนี้ แต่มีไส้แสงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย พอเราจุดแล้วเนี่ย ไอตัวเนี้ยจะบังคับไม่ให้ ไม่ให้มันติดให้มันติดไฟให้กลายเป็นไอน้ำมันไอน้ำมันจะมาทำให้ตัวนี้สว่าง
ไอของน้ำมัน
ใช่ครับไอร้อนนะไอน้ำมันที่ร้อนๆ
Water oil